รีวิวอ่างล้างจานของเราค่ะ นี่ค่ะ เป็นเซรามิกนะคะ ก็คือ adapt มาจากอ่างล้างหน้าเนี่ยค่ะ นี่ความกว้างก็จะประมาณนี้เลย ไม่ถึงสองคืบนะคะ เนี่ย ประมาณถ้าฝั่งนี้ก็ประมาณเนี่ย ประมาณสองคืบ ถ้าฝั่งนี้ก็ไม่ถึงสองคืบนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นก๊อกเครื่องกรองน้ำนะคะ อ่า อันนี้สั่งนำเข้ามาค่ะ ไม่มีขายในบ้านเรานะคะ นี่ก็จะเป็นอ่างล้างมือ อ่างล้างจานนะคะ จริงๆถ้าเรากลัวว่าจะ เอ่อ กระทบกับตัวเซรามิกนะคะ ก็มีตะแกรงด้วยแบบนี้นะคะ นี่ ส่วนด้านใต้ก็จะเก็บเป็นที่ใส่อุปกรณ์นะคะ ทำความสะอาดน้ำยาต่างๆ ทำความสะอาดได้ดี อย่างตัวนี้ก็นี่เลยค่ะ นะคะ เวลา ปิดการใช้งานปุ๊บ แล้วก็ฉีด เช็ดครัว นี่ค่ะ ใช้เสร็จแล้วก็ต้องเช็ดนะคะ จะได้ไม่เป็นสนิม แล้วก็ อ่างก็จะสะอาดด้วยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำยา เฮ้ย อันนี้เป็นสบู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างจาน ถ้าจะล้างก็นี่เลยค่ะ กด อืม อืม เวลาเสร็จก็คว่ำไว้แบบนี้ค่ะ อ่า อันนี้ก็ นี่ให้หมดฟองใช่ไหมคะ แล้วก็ตั้งไว้ อืม แค่นี้เองค่ะ เป็นไงคะทุกคน บ้านหลังเล็กของเบียร์นะคะ น่าอยู่ไหมคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวให้คุณอรนภาถ่ายให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เบียร์จะยืนให้ดูนะคะว่าเบียร์เนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ถ้าทุกคนอยากดูเดี๋ยวเบียร์พาไปดู ห้องน้ำนะคะ โอ้ยเห็นไหม อันเล็กมาก นี่ค่ะ เป็นไงคะ ก็ต้องนั่งประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นอ่างล้างมือ ส่วนนี้เป็นชักโครกนะคะ แล้วก็ที่วางน้ำยาต่างๆนะคะ อยู่ฝั่งนี้ เวลาเราจะนั่งใช่ไหมคะ แล้วก็ต้อง นี่ค่ะ <laughs> โอ๊ย โอ๊ย ปวดท้องมาเลย โอ๊ย โอ๊ย ก็ต้องปิดประตูแบบนี้นะคะ หรือใครจะเปิดไว้ก็ได้เพื่ออากาศถ่ายเทนะคะ